เดินมามากี้สโลใส่หนึ่งทีแล้วปาดหนึ่งครั้ง และกดไซเคิลกาวมีแข็งเมสเซเลตออฟเปชั่นครับและนี่ครับเป็นด้วงก็ล่วงได้ครับและมากี้ก่อนตายเก็บจัสเวไปด้วยครับ
แล้วด้านหลังมาปิดครับคิมเซนเซ
และตอนนี้ข้างหลังมาคิมเซนเซกระโดดมารอจังหวะผลักด้วยเฮอริเคนบอลแล้วดึงมาโอ้โหโคตรสวยเมื่อกี้เสิร์ฟเรียกว่าเซตเสิร์ฟครับมากี้ครับอเมริคิมเซนเซเฮ้ยได้ไหมเพชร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 แล้วคิวได้ด้วยครับอามอนพี
มีไงฉีก จะเอา5 คิวอะ โอ้ให้อ่ะ
ขอกลับมาเหมือนกันครับตัวก็ท่านก็เจ็บ และด้านหลังตรงนี้โอ้แล้วไล่อยู่แล้วมาร์กี้จับ5และตึงข้ามมา3ตัวเองตายก็จริงครับแต่ดูด้านนี้ครับเอลวันพีครับไปแล้วก่อนหนึ่งครับเก็บคิวได้แล้วไหลไปหาใส่ในมุมแล้วกำลังจะถือจะปิดปิชูยังไงพอไหมโอ้โหอะไรก็หยุดเขาไม่ได้แล้วตรงนี้ครับรถคันนี้มันแรงเหลือเกิน
มาได้ก่อนตัวของมักกี้เดินถอยไปแต่ว่าโดนขยโยกเข้าไปใต้ป้อม
ข้างหลัง
แอชด้านหลังเดินตามมามันพีโอ้โหติดหายเลยมีโอ้ยแล้วก็โคตาราจะแรงแล้วอันติยังมีอยู่แง่
อุ้ย พอหนุ่มคนนี้
เคาะเรียบร้อยอาจารย์เอ๋เข้ามาโดดกลางวงล้อมแล้วตัวหวานจิบมาเดาตัวของมันเสียก่อเกิดแล้วไถเสิร์ฟขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานโดดออกมาก่อนเต่าเอ็กเอาชีวิตรอดไปได้แต่ว่ามอนพีไถเสิร์ฟมาเหมือนกันแล้วเรียบร้อยข้ามไปได้วันนี้เคนติดกลางวงล้อมนั้นไม่ไหวจริงๆคุกเข่าคุกเข่าแต่ว่าเพื่อนชุบอย่างไวโอ้โหเพื่อนดึงอย่างไว
โอ้โหมันมีไหมวะไม่มีติดคูดาวอยู่ว่าดิกเตอร์เข้ามาเบรกตรงนี้ได้สวนสำหรับตัวนี้ต้นฟอยและเกี่ยวดักคอถอยกลับไปเอาคนนี้แล้วกันอารอนชนะกิมาแล้วตรงนี้ขอ
เอาติด
เจไดจะใจดีหรือเปล่าแล้วรอย่ำกระหม่อมแน่นอนหมับปับแบบนี้
ปอมพัง
กลับมาอีกครั้งงาน RoV ออฟไลน์สุดยิ่งใหญ่ ครั้งแรกในรอบ 3 ปี 1 และ 2 เมษายนนี้ที่ไบเทคบางนาฮอลล์100 ประตูเปิดเวลา 10 โมงตรง พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมงาน 800 คนแรกของแต่ละวัน รับฟรีเสื้อ RoV ใส่ให้สุดแล้วหยุดที่บ่อและเจลแอลกอฮอล์ All In All In ใส่ให้สุดไปพร้อมกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย